สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่นในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ เอาวันนี้ก็คือวันจันทร์ Monday Night Football นะครับไปเริ่มมาที่เจ้าโชสไลอิตาลีก่อนเลยตีสองสี่สิบห้านาทีอินเตอร์มิลานจ่าฝูงดวลกับเจนัวนะอินเตอร์ชนะมาหกเกมติดฟอร์มร้อนแรงมากส่วนเจนัวชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head อินเตอร์ก็เหนือกว่านะครับห้านัดหลังสุดเจอเจนัวอินเตอร์ชนะสามเสมอสองไม่แพ้เจนัวเลยนะตัวเล่นครับอินเตอร์วันนี้สเตฟานเดอร์ฟรายนิโคโลบาเรล่าแล้วก็เลาตาโรมาติเนสนะครับส่วนเจนัวนะมีมัตเตียบานี่มิลานบาเดลแล้วก็มาเตโอเรเตกีนั่นเองนะคู่นี้อินเตอร์บังคับชนะห่างสองประตูแฟนๆถึงจะเฮได้หนึ่งประตูไม่พอนะซึ่งจะดำดูแล้วหนึ่งประตูกับชัยชนะอินเตอร์ไม่น่าพลาดเล่นในบ้านด้วยสองลูกเนี่ยจะทำว่าพวกเขาทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นจ่าฝูงนะครับ อินเตอร์มิลาน ไปต่อกันที่ลาลิกาสเปนนะครับตีสามตรงนะโอซาซูน่าดวลกับเดปอร์ติโบอาลาเบสนะโอซาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองอาลาเบสชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งฟอร์มไม่ต่างกันเยอะ head to head ก็สูสีนะครับอาลาเบสชนะสองโอซาซูน่าชนะสามจากห้านัดล่าสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับโอซาซูน่าวันนี้อูไนกาเซียไอมาโอรอสและกองหน้าอย่างอันเต้บูดิเมียส่วนอาลาเบสมาเยือนนะครับมีราฟามารินยอนกูริดี้แล้วก็กีเก้กาเซียนั่นเองคู่นี้โอซาซูน่าแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อไปข้างหนึ่งที่จะนำดูแล้วว่าเขาเล่นในบ้านแล้วสถิติย้อนหลังไปเนี่ยนะก็ถือว่าดูดีกว่าอาลาเบสเพราะนั้นวันนี้ออกเป็นเบียดแบบหนึ่งประตูพาแฟนๆยิ้มกรุบกริบก็น่าจะพอไปไหวมองไปที่โอซาซูน่า ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตีสามตรงนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดวลกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะเชฟฟิลด์ชนะหนึ่งแพ้สี่ฟอร์มไม่ดีเลยส่วนอาร์เซนอลชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มสวนทางชัดเจน head to head ห้านัดล่าสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาก่อนจากห้าเกมหลังสุดนะตัวเล่นครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้ในบ้านแจ็คโรบินสันวินิซิอุสซูซ่าแล้วก็เรอันบรูสเตอร์ส่วนอาร์เซนอลนะมีวิลเลียมซาลิบาเดแคนไรส์และบุคาโยซาก้านั่นเองคู่นี้อาร์เซนอลบุกไปบังคับชนะห่างสองประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิงห่างสามประตูแฟนถึงจะเฮได้ซึ่งจะทำดูแล้วเยอะไปนิดนึงอาร์เซนอลเองฟอร์มดีแล้ววันนี้น่าจะบุกชนะได้แต่ดูแล้วโอกาสยิงไปถึงสามลูกสี่ลูกเนี่ยไม่มีความจำเป็นพวกเขาแค่ขอสามคะแนนก็เพียงพอแล้วเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วน่าจะชนะแต่ไม่น่าทะลุไปไกลมองเจ้าถิ่นครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สรุปสามทีมยอดทองคำเป้าค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับอินเตอร์มิลานโอซาซูน่าและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันแบบนี้ไปแล้วสวัสดีครับ